สวัสดีค่ะ นี่ก็กินเสร็จแล้วก็จะไปเลยเด้อ ไม่ได้ช่วยยายล้างถ้วยล้างชามนะ ตาไปก่อนเด้อ ยาย โอกาสหน้าสิมาใหม่ ขอบคุณหลายๆ บ่ได้ล้างถ้วยล้าง มีแต่ผู้เฒ่า สาธุ ไป เดี๋ยวไปกราบลูก เดี๋ยวไปกราบ
เด้อพ่อเด้อ
ครับ
ดีมีแฮงเด้อเจ้าเด้อ ขึ้นไปหาตู้ค่อยเด้อ
ไปนำบ่เจ้าวาด
เดี๋ยวไปกราบ อย่าเบิ้ลมาเด้อ มากราบหลวงปู่ก็เยอะ ได้มาแล้ว ครั้งหนึ่ง เกิดมาได้มาบ้านหนองบอสองเทื่อหรือสามเทื่อนี่แหละ คันจำบ่ได้นะคะ บ่ค่อยได้มาบ้านเพิ่น ไกลไกล ไกลจากบ้านเฮา นั่นพระอาจารย์ก็สิมากราบ ค่ะ อยู่นี้ ค่ะ สาธุ เข้าไปได้อยู่บ่คะพระอาจารย์ เข้าไม่ได้ ถ่ายข้างนอก พระอาจารย์สิเล่าประวัติเพิ่นให้ฟังอยู่บ่
บ่ได้เว้าดอก โอ้ จะเว้ารถข่าวเว้ารถ
มีครบเบิดบ่อยู่นี่ อย่าเบิร์นห่อเขาได้
คืออาจารย์มาปัด คืออาจารย์นั่นล่ะ
ค่ะ สาธุ เออ เพิ่นล็อกนะคะ เพิ่นบ่ได้ให้เข้านะคะ เฮาก็กราบอยู่ข้างนอกนะคะ สาธุ มากราบมาไหว้หลวงปู่นำกันนะคะเด้อ ได้มาฮอดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปุ่ลิ้น บ้านเกิดของเพิ่นนะคะ สาธุ นะโมรวมจิต นะโมรวมใจ สังโฆ ลงไหลรวมใจพุทโธมา สัมมาอรหัง มังคะ พะละญาณัง มะอะอุจิตตัง นิสสังสังสามิ สาธุ สาธุ นะรวมจิต โมรวมใจ สังโฆ ลงไหลรวมใจพุทโธ สัมมาอรหัง มังคะพะละญาณัง มะอุอะจิตตัง นิสสังสังสามิ นะรวมจิต โมรวมใจ สังโฆ ลงไหลรวมใจพุทโธ สัมมาอรหัง มังคะพะละญาณัง อุอะ อุอะ อุ มะอุอะ จิตตัง นิสสังสังสามิ สาธุ ค่ะ อันนี้คือ บ้านเกิดของเพิ่นนะคะ กระดูก หนูว่าภาษาพระบ่เป็นนะคะ กระดูกอีหยังเพิ่นกะได้เอามาไว้นี่จุดหนึ่ง แล้วก็วัดภูผาแอกเฮาจุดหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมืองของเฮาก็คือหลวงปู่ลิ้นนะคะ เพิ่น อันนี้เป็นบ้านเกิดของเพิ่น เพิ่นก็สิหยิบบายศรีขึ้นใส่ทุกวันพระนะคะ แต่ว่าข้างบนก็สิเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาหรือวันสำคัญ บ้านเฮาก็สิเอาบายศรีขึ้นไปถวายในวัดธรรมของเฮานะคะ ปีนั้นเพิ่นรอนี่นะ แต่ว่ามันแดดเนาะค่ะ มองบ่ค่อยเห็น สาธุค่ะ สาธุ เอาบุญมาฝากแม่ๆ เด้อ ตั้งจิตอธิษฐานเอา จิตถึงใจก็ถึงนะคะ สาธุ เป็นวัดบ้านใหญ่นะคะ กว้าง วัดบ้านเพิ่น ปีนั้นก็มาทำบุญอยู่นี่นะคะ กว้างแฮง ตำบลหนองบอนะคะ บ้านใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปกันเด้อ เดี๋ยวบ่ทันค่ะ ไปกับพระอาจารย์ มีพระอาจารย์บุญมากับครูบานินนะคะ มาด้วยกันค่ะ กับลุงเวิร์นกับยายเวิร์นค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ